สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับนะฮะทุกๆคนเข้าสู่ LisaWay นะครับก็วันนี้เนี่ยมีเรื่องมาอัปเดตพูดคุยกันนะฮะเป็นเรื่องค่อนข้างจะซีเรียสเลยนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันดูว่า เรื่องราวมันเป็นยังไงนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาแชร์กันดูว่ามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะฮะซึ่งข่าวนี้เนี่ยแอดเอามาจากชาร์ต K-pop นะฮะก็เป็นแอคบน Twitter นั่นแหละที่มีเครื่องหมายติ๊กถูกนะฮะก็เป็นแอคถูกต้องอย่างเป็นทางการนะฮะทางด้านชาร์ต K-pop เนี่ยเขาก็เอานะฮะข่าวจาก Star News เนี่ยมาลงอีกหนึ่งทีนะครับต้องบอกว่าข่าวมันค่อนข้างจะตึงเครียดนะฮะอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าตัวเนื้อหาข่าวเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวสรุปเพียงแค่สั้นๆเล็กน้อยเท่านั้นเองนะฮะเขาบอกว่า ตามรายงานครับของ Star News เนี่ยมีรายงานครับมาว่าลิซ่านะครับจาก blackpink นั่นเองนะฮะหรือว่าต้าวลิสของพวกเราเนี่ยปฏิเสธครับข้อเสนอสัญญาสองฉบับกับ วาย จี Entertainment นะฮะโดยมูลค่าเนี่ยเท่าที่แอดอ่านดูนะฮะเขาบอกว่าโดยข้อเสนอสุดท้ายที่ทางด้าน วาย จี มีให้กับน้องเนี่ยมีมูลค่าสูงถึง สี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐเลยนะฮะทุกคน สี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐนะฮะโอ้โหเป็นตัวเลขที่ต้องบอกว่าเยอะมากๆนะครับซึ่ง สี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยพอเป็นเงินบาทนี่คือตกอยู่ที่หน่วย สิบ ร้อยพันหมื่นแสนล้าน สิบ ล้านร้อยล้านพันล้านโอ้โห หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทเลยทุกคนก็เป็นค่าเงินนะ ที่แอดไป search ใน Google นะฮะก็เขาจะมีตัวแปลงค่าเงินให้ก็ลอง search ดูว่ามันเป็นค่าเงินเท่าไหร่นะฮะโอ้โหตัวเลขต้องสูงมากๆเลยนะฮะ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านเนาะทีนี้ครับก็ไปนั่งอ่านมานะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็มีสัญญาณบางอย่างเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวยกให้ฟังสักเรื่องแล้วกันนะฮะอย่างเรื่องของ Crazy Horse นะฮะอ่ะตอนนี้กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงเลยว่าน้องจะไปโชว์ที่ Crazy Horse ใช่ไหมเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราติดตามน้องมาเรื่อยๆเนี่ยจะมีสัญญาณมาเรื่อยๆนะฮะแต่ว่าที่มันชัดเจนเนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่องของ Crazy Horse เหมือนกันนะฮะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย คือถ้าน้องยังอยู่ในค่ายหรือว่าอยู่ในสังกัดเนี่ยการที่จะไปเล่นโชว์ที่นั่นเนี่ยน่าจะเป็นไปได้ยากนะฮะอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันอาจจะเป็น เขาเรียกว่าภายใต้ค่ายเนาะซึ่งก็ต้องมีการพูดคุยกับค่ายว่าจะสามารถไปเล่นที่นี่ได้ไหมหรือว่าอะไรยังไงใช่ไหมฮะแต่เขาก็บอกว่าเมื่อน้องประกาศชัดเจนอย่างนี้เนี่ยว่าจะไปเล่นที่นี่เนี่ยแปลว่าก็เป็นอะไรที่ทำให้เราพอจะเดาได้ว่าน้องเนี่ยน่าจะไม่ได้ต่อสัญญากับค่ายนะฮะเออซึ่งก็เป็นข้อวินิจฉัยที่น่าสนใจเนาะอ่ะทีนี้ทุกคนมีความเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับการต่อสัญญาหรือไม่ต่อสัญญาของน้องนะฮะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยคือโอ้โหแอดมาแอดแอดก็พูดต่อไม่ถูกเหมือนกันนะเท่ากับ เราจะไม่ได้เห็นน้องในบทบาทที่เป็นสมาชิกวง blackpink แล้วอย่างนั้นเหรอ หรือยังไงนะฮะ ซึ่งตัวข่าวเนี่ยก็มีคนสนใจมากนะฮะ เข้ามาคอมเมนต์เนี่ยในทวิตของชาร์ต K-pop กันค่อนข้างเยอะเลยนะ ก็เท่าที่อ่านดูคอมเมนต์ก็มีทั้งแรงและเบานะครับ บางคนก็บอกว่าลิซ่าสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่าที่เธอได้ในตอนนี้นะฮะ ก็พูดไปถึงค่ายนั่นเองนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยคนเข้ามาคอมเมนต์กันกันเยอะแบบเยอะมากเลย ซึ่งบางคนก็บอกว่า สี่สิบ ล้านเหรียญเนี่ยมันถูกไปหรือเปล่าในการจะมาเสนอสัญญงสัญญาให้กับน้องเนี่ยมันควรจะเป็นอย่างต่ำเนี่ยร้อยล้านเหรียญเลยนะ ถึงจะคุ้มค่านะฮะ เพราะอย่างที่ทราบว่าโอ้โหน้องทำเงินได้มหาศาลนะนะ ซึ่งก็มีคอมเมนต์โอ้ยทุกคนต้องลองเข้ามานั่งอ่านกันดูฮะ มันมันเยอะมากก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะฮะ ซึ่งบางคนก็ออกมาแบบเขาเรียกว่าใช้คำว่าอะไรดี ด่าค่ายก็มีเอออะไรประมาณนั้นนะฮะอ่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วก็ต้องจบด้วยคำพูดเดิมนะฮะ ไม่ว่าลิซ่าจะตัดสินใจยังไงจะเลือกไปในทิศทางไหนนะฮะ เราก็ยังคงตาม support นะฮะ แล้วก็รักน้องเหมือนเดิมนะครับ ก็ respect แล้วก็เข้าใจในทุกๆอย่างที่น้องเลือกนะฮะ ถ้าน้องเลือกไปแล้วก็แปลว่ามันเป็นเส้นทางที่น้องอยากจะเดินไปใช่ไหมทุกคน เพราะฉะนั้นคนที่เป็นแฟนคลับเนี่ยน้องเลือกอะไรเราก็ตามน้องไปนะฮะ แต่ว่าก็อาจจะมีใจหายเล็กน้อย ถ้าสมมุติไม่ได้เป็น member ของ blackpink แล้ว หรือว่าต้องเลิกเขาเรียกว่าบทบาทตรงนี้ไปอะเนาะ ก็เราก็แอบมีใจหายบ้าง แต่ว่าก็โอเค ก็ติดตามน้องต่อไปอยู่แล้วฮะ ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามแต่เนาะอ่ะก็สรุปประมาณนี้ละกัน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวแอดขอตัวไปก่อนนะครับ ทุกคนก็รักษาสุขภาพด้วยนะ ฝนตกทุกวันเลยนะฮะ สวัสดีครับ
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.